อันนี้มาให้ชม เหรียญเดี่ยวๆของอาจารย์วรานะครับ เป็นกระไหล ปีสี่ศูนย์ นี่ครับ ข้างหลังรอห้า ผมมีเยอะครับ กุดอาจารย์วรา ผมอยู่ ผมอยู่หน้า วัดท่าน ท่านอยู่ในซอยนะครับ ซอย โรงเรียนอะไรนะมุ้ย โรงเรียนปลายอ่ะ
สารสาสน์
ซอยสารศาสตร์
โรงเรียนสารสาสน์
โรงเรียนสารศาสตร์นี่ครับ มามาให้ชมเป็น องค์ต่อองค์ สดๆ ว่าความสวยความคลาสสิกจะเป็นยังไง ครับ โอเคครับ จะได้อะไรมาให้ชมเรื่อยๆครับ